เรื่อง คนเราทำให้พอใจ มันไม่มีเนี่ย ทำให้พอใจอยู่ตลอดมันไม่มี และทำให้เสียใจอยู่ตลอดมันก็ไม่มีในโลกเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีทั้งข้อดีและข้อด้อย ฉะนั้นนะจงเอาข้อดี เขามีส่วนชั่ว ไปบ้างช่างหัวเขาจงถือเอาส่วนดีที่มีอยู่ ตรงเนี้ย ฉะนั้น บางครั้งบางคราวเนี่ยเราเมื่อพิจารณาแล้วมองส่วนดีแล้วเราจะสุขใจ ฉะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ย การสนทนาปราศัยก็ดี การคุยกันแล้วมีความสุขก็ดี ก็เอาส่วนนี้มาเอามาใช้ มันก็จะมีประโยชน์ ฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมีดี มีดีและมีด้อยไม่เหมือนกัน จงเอาดีนั้นมาใช้ จงเอาด้อยนั้นออกไปจากใจ ใจเราก็จะสบาย ใจเราก็จะเป็นสุข ฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยเป็นครู เป็นครูของเราได้ คือ ดีเราก็เอาอย่าง ไม่ดีเราก็เป็นครูเหมือนกัน แต่เราไม่เอาเยี่ยงอย่าง เราก็จะ มีความสุข มีความสบายใจ